สวัสดีครับ นี่คือไซโคเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับมาเริ่มต้นกันที่เรื่องของชนาธิปสรงกระสินธ์กับสุภโชคสารชาติแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีข่าวสารเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะแล้วก็ทีมชาติประกบไปด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Think Curve คิดไซโค้ง Facebook กดไลค์กดแชร์ไม่เห็นคอนเทนต์ของเราและมี TikTok รวมถึงเว็บไซต์ด้วยนะครับ think curve dot co ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับสมาชิกเก่าที่ดูเหนียวแน่นแล้วก็สมาชิกใหม่ที่เข้ามานะครับต้อนรับทุกคนก้าวเข้าสู่ สามแสน Subscribe ไปพร้อมๆกับผมนะครับ
ใหม่ GraineyPlus กราโนล่าอัดแท่งหอมเข้ม เพิ่มโปรตีน ห้ากรัม อร่อยจนหยุดไม่อยู่ รส cookie and cream ก็มีนะ สิบสอง บาทที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา GraineyPlus
พูดถึงเรื่องของเจกับเช็คก่อนละกันสำหรับเช็คสุภโชคเนี่ยมีโอกาสลงเป็นตัวจริงเหมือนกับเจชนาธิปเลยนะครับในฟุตบอลถ้วยซึ่งรายการนี้เป็นรายการ Emperor Cup ก็จะออกสตาร์ทในรอบนี้เนี่ยอาจจะเป็นรอบที่ทีมใหญ่เจอทีมเล็กซะมากกว่าส่วนใหญ่ฟุตบอลเจลีกก็จะไปเจอพวกทีมนอกลีกนะครับซึ่งในรายของสุภโชคเนี่ยลงสนามไปหกสิบสามนาทีนะครับส่วนชนาธิปเนี่ยลงไปหกสิบแปดนาทีประเด็นที่ผมจะบอกก็คือว่าเวลาเราทำคอนเทนต์กับเรื่องของสองคนนี้ที่เจลีกเนี่ยเราจะเอาคอมเมนต์ของแฟนบอลที่ญี่ปุ่นเน้นย้ำนะครับภาษาญี่ปุ่นเลยใน Twitter แล้วให้ทีมงานเราที่ แปลภาษาญี่ปุ่นได้เนี่ยแปลออกมาไอ้ครั้งที่แล้วที่บอกว่าโอ้โหเจอวยชนาธิปจัดเนี่ยนะครับคือไม่ได้อวยครับไปเอาข้อความเข้ามาฉะนั้นก็เวลาอ่านหรือว่าฟังเนี่ยผมก็จะบอกเสมอนะครับก็พยายามตั้งสติในการดูคลิปนิดนึงสำหรับบางคนนะครับไม่ใช่ว่าผมจะไปนั่งอวยน้องขนาดนั้นไม่ใช่นะครับคือเอาข้อความมาแล้วไม่ได้เลือกข้อความดีๆด้วยคือมันก็มีอะไรที่ติก็ใส่มาแต่ว่านัดก่อนเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็พูดถึงสถานการณ์ของชนาธิปกันอย่างที่เรานำมาให้ติดตามแล้วก็เรื่องของเช็คอันนั้นก็เป็นเรื่องจริงที่แฟนญี่ปุ่นเขาก็ว้าวนะครับซึ่งมันก็ไม่แปลกนะครับที่เราจะมีเรื่องอวยๆกันของที่ญี่ปุ่นไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับญี่ปุ่นเขาอวยกันได้สถานการณ์ของเช็คเนี่ยเช็คคอมเมนต์ล่าสุด นะครับให้ทีมงานไปดูยังไม่มีตอนที่เราอัดคลิปกันนะแต่ของชนาธิปเนี่ยคอมเมนต์มาครับหลังจากที่แฟนๆก็ลุ้นว่าเฮ้ยสุดท้ายเนี่ยเขาจะมีโอกาสได้ลงสนามหลังจากนี้ไหมในยุคของโทรุโอนิกิก็ปรากฏว่าชนาธิปเองออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้นะครับแล้วก็มีนักเตะตัวหลักหลายๆคนที่เจ็บไปนานเนี่ยนะครับมีโอกาสในการลงเล่นสลับสับเปลี่ยนกันด้วยสัญญาณดีไหมกับการลงเล่นถึงหกสิบแปดนาทีของชนาธิปเนี่ย ก็เอาตรงนะครับเรื่องแรกเลยที่อยากต้องถามโอนิกิหน่อยเป็นอะไรนักหนาครับเพราะผ่านหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจ้องจะเปลี่ยนเจตลอดเลยนะครับสังเกตดูเหอะหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวมันจะกระสับกระส่ายแล้วเดี๋ยวจะหาเรื่องแล้วคือชนาธิปก็จะลงเต็มที่นะประมาณเจ็ดสิบนาที ไม่เกินถึงนาทีเจ็ดสิบห้าถูกเปลี่ยนตัวออกตลอดเป็นอย่างนี้เลยนะครับฝากถามคนญี่ปุ่นหน่อยว่าโอนิกิเป็นอะไรนี่คือเรื่องแรกนะครับเพราะว่าคุณจะใช้ชนาธิปเนี่ยในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้ผมบอกเลยนะครับ สถานการณ์ของชนาธิปเนี่ยวันนี้เนี่ย วัดใจกันไปเลยว่าช่วงที่เหลือเนี่ยโอนิกิจะเอายังไง แล้ว sport director ซึ่งเป็นฝ่ายที่ดูแลธุรกิจของฟรอนตาเล่จะเอายังไงตัวของชนาธิปเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วครับถ้าโอกาสเราเล่นน้อย บอกไปแล้วด้วยนะครับว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมขอย้ายจะย้ายรูปแบบไหนเนี่ยเป็นสิ่งที่ฟรอนตาเล่กับโอนิกิต้องไปหา solution หรือทางออกมาส่วนชนาธิปเนี่ยถ้าสู้แบบนี้แล้วซ้อมแบบนี้แล้วในมุมเขาก็ถือเขาเต็มที่แล้วส่วนโค้ชจะไม่ถูกใจไม่ใช้เนี่ยอ่าไม่ว่ากันแต่ขอโอกาสให้ลงเล่นนี่คือสิ่งที่เป็นมิติที่ตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆและผมจะเล่าให้ฟังคราวนี้คอมเมนต์ที่เห็นจากฟอร์มการเล่นของชนาธิปในเกมนัดนี้นะครับที่ถล่มคู่ต่อสู้ไป สามหนึ่ง แต่ว่าก็จริงก็ไม่ใช่เกมที่เล่นกันถึงขนาดโอ้โหเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากหรอกเพราะว่าทีมมันก็ห่างชั้นกันเยอะข้อความที่บอกมาส่วนใหญ่ก็บอกว่าชนาธิปเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ไม่เลวเลยนะบางทีเนี่ยเจก็แสดงให้เห็นถึงการเล่นที่โดดเด่นด้วยซ้ำไปอีกหนึ่งข้อความบอกว่าหรือว่าความคล่องแคล่วของทาคาโอะลดลงไปหลังโดนชนาธิปทำลายอันนี้ไม่แน่ใจอันนี้เป็นเชิงแท็กติกแล้วก็วิธีการเล่นของชนาธิปด้วยนะครับที่มันก็มีความหวือหวาใส่มาทุกครั้งนั่นแหละที่เขาจะลงเล่นอาจจะไม่หวือหวาเหมือนสมัยซัปโปโรแต่ที่แน่นะตอนนี้เนี่ยผมว่าชนาธิป ในมุมผมนะผมว่าเจยังเล่นตามแท็กติกที่โอนิกิสั่งแต่ว่าถ้าหลังจากนี้ชัดเจนว่าเจจะไม่อยู่กับฟอนตาเล่แล้วมีโอกาสลงเล่นนะคุณจะเห็นชนาธิปเล่นแบบฟรีสไตล์แล้วระเบิดออกมาเลยเอาแบบว่าให้เห็นไปเลยว่า จะทำในสิ่งที่คุณสั่งแล้วผมพยายามทำและผมมาทำในสิ่งที่คุณอาจจะไม่ได้สั่งและผมจะแก้สถานการณ์ในสนามให้คุณดูว่าฟุตบอลมันไม่ใช่แค่ตำราเพียงอย่างเดียวอันนี้เราไม่ได้พูดเข้าข้างชนาธิปอย่างเดียวนะครับฟุตบอลเนี่ยมันต้องมาทั้งเรื่องของทฤษฎีและปฏิบัติและบางทีเนี่ยมันไม่ใช่ยึดติดเพียงแค่ทฤษฎีอย่างเดียวมันต้องมีในเรื่องของอ่ะความเก๋านะเหมือนเด็กเรียนอ่ะกับเด็กเกเรเนี่ยมันอยู่ด้วยกันได้ครับแต่มันต้องหาคนในการจัดการและเลือกวิธีการในการที่จะอบรมเขาโค้ชก็เหมือนกัน ข้อความต่อมาบอกว่าโทโนะเซโกะชนาธิปทำได้อย่างที่ควรจะเป็นทาคาอิอยู่ในระดับที่ต่างออกไปนะครับอ่าเนี้ยคือสิ่งที่แฟนๆฟอนตาเล่ก็มองเห็นส่วนข้อความนี้น่าสนใจมากบอกว่าเกมรุกเหลือแค่ชนาธิปอ่าจริงๆแฟนบอลญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มองเห็นนะครับว่าชนาธิปก็ยังสามารถเล่นตอบโจทย์ทีมได้อยู่เพียงแค่ว่าโอกาสในการลงเล่นมันไม่ต่อเนื่องเท่านั้นเองส่วนข้อความสุดท้ายที่คัดมาให้คือน่าเสียดายจริงๆ ที่ดามิเยาได้บอลจากชนาธิปแล้ว ไม่สามารถทำให้เป็นประตูได้ซึ่งก็เป็นช็อตการเล่นสำคัญที่แฟนๆก็อยากเห็นชนาธิปเล่นแบบนี้ กับนักเตะของฟรอนตาเล่ที่เป็นตัวหลักด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าชนาธิปไม่เล่นอย่างนั้นเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะสร้างความมั่นใจให้กับตัวของเจแล้วก็ความเชื่อมั่นของเพื่อนร่วมทีมผมยืนยันจากการสืบเสาะข้อมูลมานะครับหลายหลายคนที่เป็นตัวหลัก respect การเล่นของเจแล้วอยากเล่นกับชนาธิปแต่ก็งงเหมือนกันว่าทำไมโทรุโอนิกิถึงไม่ใช้ณวันนี้สรุปให้ฟังกันหน่อยนะครับเรื่องของชนาธิปมันเป็นประเด็นที่เราต้องเข้าใจชัดเจนว่าเงื่อนไข ที่ฟอนตาเล่ต้องไปเคลียร์มาคือถ้าเกิดคุณอยากให้ชนาธิปมีมูลค่าการปล่อยกลับมาเล่นไทยลีกจะได้มูลค่าในการขายขาดกลับมาก็จริงแต่ในมุมผมผมคิดว่า มันสามารถกลับลำได้ไหมกับไอ option ที่จะไม่ปล่อยให้ทีมในเจลีกด้วยกันยืมเนี่ย ปล่อยให้ยืมได้ไหมล่ะเพราะยังไงถ้าเกิดว่าเจอฟอนตาเล่เจก็ลงไม่ได้อยู่แล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่าเจไปทำผลงานดีเป็นตัวหลักกับทีมอื่นแล้วอันดับดันดีกับฟอนตาเล่อันนั้นก็เป็นกรรมของโอนิกิไปอันนี้คือสิ่งที่มันต้องเคลียร์ชัดเจนเพราะว่าคุณซื้อนักเตะมาขนาดนี้เนี่ยคุณเชื่อผมเถอะอย่างหนึ่งนะเราแลกเปลี่ยนกันแบบไม่ต้องเอาภาษาสวยๆเลยคุณซื้อมาประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทในราคาเงินเยนตอนนั้นนะครับ แล้วคุณจะขายกลับมาที่ไทยเนี่ยผมว่ามันได้สักครึ่งครึ่งเนี่ยมันก็บุญแล้วนะ อ่ะต้องว่าตามหลักเพราะเจก็อายุเข้าเลขสาม แล้วสัญญาเนี่ยโอเคเหลือปีครึ่งถ้าได้ตัวเลขขนาดนี้โอ้ยิ้มหวานแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้งานกันจริงๆในเจลีกเนี่ย ผมเชื่อว่าปล่อยสักเลขหนึ่งเอออันนี้มีความเป็นไปได้แต่ถ้าถ้าเกิดจะพูดถึงความลงตัวผมเคยทำคลิปไปแล้วถ้าใครฟังคงจะเข้าใจว่าทำไมเจต้องกลับไทยเพราะว่าณตอนนี้มันยังกลับ ไปที่เจลีกเนี่ยมันยังไม่ถึงช่วงของการปล่อยเลขแรกแต่ถ้าเกิดกลับมาไทยเนี่ยคือมันชัดเลยว่าเฮ้ยคุณกลับมาช่วงกรกฎาเนี่ย คุณเตรียม pre-season แล้วคุณเล่นต่อเนื่องเลยแล้วพอเสร็จปุ๊บมกราคุณกลับไปที่เจลีกได้อันนี้มันคือ solution ที่ทำให้เจเนี่ยไม่ขาดเกมหลังจากที่ขาดโอกาสลงเล่นสม่ำเสมอมานานนี่คือวิถีทางที่ฟอนตาเล่ต้องให้คำตอบกับชนาธิปนะครับและโอนิกิก็ต้องให้คำตอบกับบอร์ดบริหารด้วยว่า ถ้าคุณไม่ใช้เจคุณต้องเคาะมาเลยครับว่าสุดท้ายแล้วชนาธิปไม่อยู่ในแผนใช่ไหมทำอะไรไม่ได้บ้าง อันนี้คือสิ่งที่ต้องคุยแบบเปิดๆแล้วต้องหาใครเป็นตัวแทนเพราะฟอนตาเล่ก็ต้องการความสำเร็จและตัวโอนิกิเองถ้าไม่มีเจแล้วผลงานไม่ดี จะไขก๊อกลาออกไหมก็ต้องมีสปิริตในการที่จะพูดคุยกับบอร์ดบริหารเพราะฟอนตาเล่เป็นทีมไม่ปลดโค้ชด้วยแล้วโอนิกิเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาก็สร้างคุณูปการให้กับฟอนตาเล่คือเราตำหนิกันจริงนะครับแต่ว่าเราพูดในข้อเท็จจริงว่า ฟอนตาเล่ได้เด็กที่ขึ้นมาหลายคนก็มาจากฝีมือของโอนิกิวันนี้โอกาสเป็นของโอนิกิแต่ในเมื่อฟอนตาเล่ไม่ใช่แค่ทีมที่สร้างเดียววันนี้มันคือทีมที่ต้องซื้อและประสบความสำเร็จด้วยแล้วมันร้างความสำเร็จนานไม่ได้แล้วในฤดูกาลนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่จะล้มเหลวได้เลยครับใช้คำนี้เพราะฟอนตาเล่จบการตารางก็ล้มเหลวแล้วครับไม่ได้ครับคือฟอนตาเล่ต้องอยู่เนี่ยหัวหาดเลยหนึ่ง สอง สามซึ่งในช่วง ห้า หก ฤดูกาลหลังเนี่ยฟอนตาเล่มีแค่หนึ่งกับสองเท่านั้นอันดับในตารางคะแนนนี่คือเรื่องจริงที่เราต้องเข้าใจและก็ challenge ใหญ่ของเขาคือการได้แชมป์ เอ เอฟ ซี Champions League มันมีความสำเร็จที่เป็นจุดหนึ่งที่ฟอนตาเล่ต้องการหลังจากที่อิ่มตัวในการคว้าแชมป์ลีกมาแล้วเหมือนกันแต่ณวันนี้ challenge ที่จะไปคว้าแชมป์เอเชียมันแกว่งตรงที่ว่าในลีกคุณยังไม่นิ่งพอครับอ่ะนี่คือเรื่องของชนาธิปนะครับที่อาจจะเล่าวนไปหน่อยแต่คุณคอยดูแล้วกันเดี๋ยวมันจะมีทางออกซึ่งถ้าเกิดมีความคืบหน้าหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปเรื่องนี้ให้ฟังแน่นอนนะครับว่าประเด็นที่เราต้องตามมันต่อกับชนาธิปสงกระสินเนี่ยมันจะไปจบตรงไหนแต่ที่ผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ไม่ต่างจากไทยลีกก็คือโอกาสของชนาธิปที่จะไปเล่นในยุโรป อ่าถ้าเราพูดถึงนะเพราะว่าณวันนี้เนี่ย ยุโรปปิดฤดูกาลเหมือนไทยลีกสมมุตินะครับถ้าไป โอ เอช ลูเวิน ปล่อยยืมเงี้ยเอ้ยเป็นไปได้นะ อ่าเพราะว่าไม่ต้องมี work permit เหมือนที่อังกฤษคือด้วยประสบการณ์ของชนาธิปเนี่ยกับโอกาสลงเล่นในเจลีกเป็นร้อยเกมเนี่ยผมว่า option เนี้ยเกิดขึ้นได้แล้วผมคิดว่าเดี๋ยววันหลังเรามาคุยเรื่องนี้กันอ่าเพราะว่ามันก็เป็น อีกหนึ่งวิธีการที่น่าสนใจกับการที่มูลค่าของชนาธิป จะดีขึ้นด้วยถ้าฟรอนตาเล่ไม่ใช้แต่มันจะแปลกอย่างนึงตรงที่ว่า เฮ้ย มันจะตอบคำถามได้ไงวะในกรณีที่นักเตะที่เล่นกับฟรอนตาเล่ที่เป็นทีมใหญ่แล้วไม่ได้ลงแล้วจะย้ายไปอยู่ใน ทีมในลีกของยุโรปแต่มันก็ไม่แปลกนะครับถ้าเราจะใช้ความสัมพันธ์ในความเป็นคนไทยเพราะ โอ เอช ลูเวิน ก็มีคุณต๊อบอายวัฒน์ศรีวัฒนประภา เป็นเจ้าของอยู่แล้ว อันนี้มันก็น่าจะเป็น choice ที่ลงตัวแล้วก็สนับสนุนคนไทยซึ่งอันเนี้ยเป็นคนไทยที่เล่นได้เลยและอยู่ในช่วงที่กำลังจะหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วว่าจะ peak ต่อได้หรือว่าจะอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วผมว่ามันก็จะเป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าสนใจ และผมบอกเลยว่าถ้าจะมีการซื้อขายกัน โอ เอช ลูเวิน ก็จ่ายแบบไม่มีปัญหานะครับโอเคละมันจ่ายเท่าเดิมไม่ได้เหมือนที่ฟอนตาเล่จ่ายแล้วแต่อย่างน้อยเนี่ยผมว่าราคาสักอ่ะพูดกันตามหลักนะ ประมาณสักเออหนึ่งล้านปอนด์อะไรเงี้ยมันไม่ได้ยากแต่หนึ่งล้านปอนด์ตัวเลขมันก็ยังน้อยกว่าที่ในไทยลีกจะซื้อแต่ประเด็นมันคือว่าณวันนี้เราไม่รู้ว่า บี จี กับท่าเรือเนี่ยที่ยื่นไปแล้วเนี่ย เขายื่นแล้วยืมแล้วยืมเนี่ยมี option ในการที่จะซื้อขาดเท่าไหร่หรือจะจบในกรณีคือซื้อกลับมาเลยเดี๋ยวเนี้ยเรารอความชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับคือมันยังมารุมมาตุ้มมันอยู่แต่ว่าเรื่องราวประมาณสักสองอาทิตย์ก่อนเนี่ยเดี๋ยวมันจะเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้นกับโอกาสการเล่นของเจในเกมที่เพิ่งจบไป แล้วโอกาสนัดต่อไปจะมีให้เจไหมเดี๋ยวผมจะตามมาให้นะครับว่าสุดท้ายบอร์ดบริหารฟรอนตาเล่เขาเคลียร์กับโทรุโอนิกิยังไงแล้วเคลียร์กับชนาธิปยังไงเพราะมันคือเรื่องของสามฝ่ายครับมันไม่ใช่ว่านักเตะเองจะไปนั่งทนทุกข์ทรมานโดยที่ไม่มีปากมีเสียงมันสามารถที่จะขอคำชี้แจงได้ครับเพราะว่าวิถีของนักบอลอาชีพสุดท้ายจะได้เงินเดือนเยอะแค่ไหนเล่นในลีกสูงขนาดไหนแต่ถ้าเกิดคุณซ้อมและไม่ลงแข่งขันไม่มีทางหรอกครับที่คุณจะมีความสุขกับการรับเงินเดือนแปดวันซึ่งผมเชื่อว่าวิถีแบบนี้ไม่ใช่วิถีที่ชนาธิปสงกระสินเป็นแน่นอนทั้งหมดนี้ครับคือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับก็นำมาฝากกันจริงๆจะเล่าต่อเรื่องทีมชาติตลาดซื้อขายแต่ว่าเดี๋ยวยกย่อไปคลิปหนึ่งแล้วกันประมาณเที่ยงเพราะว่าอันนี้มันเกินเวลาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวถ้าดูยาวมันเกินไปเนี่ยบางทีหลายคนก็จะเบื่อนะครับก็เอาเรื่องแยกไปเลยซึ่งช่วงท้ายขายของกันหน่อยครับข่าวประชาสัมพันธ์กับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับสปอนเซอร์ของเราอีกหนึ่งเจ้านะครับกับรายการแข่งขันช้างจูเนียร์ครับซึ่งเป็นที่สุดของรายการฟุตบอลทัวร์นาเมนต์รุ่นอายุไม่เกินสิบสามปีรอบคัดเลือกที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไปคัดเลือกจากทั่วประเทศก็ได้สุดยอดรวมเจ็ดทีมมาแข่งขันในรอบชิงแชมป์ประเทศไทยแล้วนะครับกับทีมวางอีกเก้าทีมก็ต้องยอมรับว่ารางวัลไม่ใช่เพียงแค่เงินเท่านั้นแหละครับแต่มันคือประสบการณ์ที่จะพาทีมแชมป์บินไปฝึกฟุตบอลที่อังกฤษแบบครบทีมแล้วคัดเลือกนะครับ The most talented player นะครับหรือว่านักเตะพรสวรรค์นั่นแหละที่ทักษะโดดเด่นจากทีมอื่นๆซึ่งจะรับสิทธิ์เดินทางไปที่อังกฤษร่วมกับทีมแชมป์ด้วย รอบชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับก็แข่งขันกันอยู่ หกถึงเก้า มิถุนายนนี่แหละครับที่สนามไทยเบฟฟุตบอลอะคาเดมี่แล้วก็รอบรองรอบชิงเนี่ยจะแข่งขัน สิบเจ็ดถึงสิบแปด มิถุนายนที่สนามบุญญจินดาแฟนๆติดตามรายละเอียดการถ่ายทอดสดนะครับจริงๆในคิดไซโค้งเนี่ยผมแปะลิงก์ให้ประจำเลยนะครับหรือว่าไปดูได้เลยที่ Facebook ไทยเบฟไทยทาเลนต์นะครับมาลุ้นกันว่าแชมป์จะเป็นทีมไหนแล้วใครจะเป็นแชมป์ช้างจูเนียร์ครับที่จะได้ไปลุยฝึกฟุตบอลที่อังกฤษกันนะครับส่วนหนึ่งเรื่องครับฝากกันหน่อยแหมวันนี้เนี่ยสปอนเซอร์มามันเป็นคิวพอดีนะครับก็อยากให้ทุกคนดูจนจบแล้วก็แน่นอนสนับสนุนสินค้านะครับที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ของคิดไซโค้งนี่คือเกรเน่ครับเกรเน่โปรโมชั่นนะครับสองชิ้น สิบห้าบาทนะครับโปรโมชั่นช่วงนี้เลยถึงยี่สิบสามมิถุนายนนี้นะครับแล้วของแถมยังคงอัดแน่นเหมือนเดิมของแถมเนี่ยจริงๆจะมีแก้วน้ำด้วยแต่วันนี้เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับ ของมีสามอย่างนะครับหมอนรองคอมีผ้าห่มอ่าที่ก็ใส่เป็นหมวกได้อย่างเงี้ยใส่ได้นะครับ ของพวกนี้นะครับก็เน้นย้ำเลยว่าคุณซื้อเสร็จแล้วเนี่ย ซื้อครบสามร้อยบาทแล้วคุณเก็บใบเสร็จไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จที่ซื้อจาก เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่าใบเสร็จออนไลน์นะครับของเซเว่นนี่แหละคุณก็สามารถเอามาแลกของรางวัลกับเกรนเน่ได้เลยเน้นย้ำนะครับหมดเขตของรางวัลและกิจกรรมยี่สิบสามมิถุนายนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ